พี่เจมส์คะเครื่องดับแล้วค่ะ จอดับแล้วค่ะ
ก็ให้ตอนที่ไม่ดับ
ลูกค้าจ๋ามา กางเกงยีนขาสั้นโอเวอร์ไซส์ ป้ายดอกไม้ พี่เจมไม่มีอีโมจิรูปดอกไม้
อ่า
สวัสดีครับ มาลูกค้า ใครอยากได้ ใครจะเอามีสามกระสอบ จริงๆอ่ะมีมา ห้ากระสอบนะ ขายไปแล้วสอง ตอนนี้เหลือสาม แต่ขอรีวิวหน่อยเพราะว่า ไม่เคยรีวิวเลยลูกค้าอยากเห็นรีวิวรุ่นนี้
นี้
ไม่ อืมไม่รู้จะ อืมทำไง
ใช่
พูดยังไง
แฟชั่น
คือสวยจริงลูกค้า สวยเลย
แฟชั่น
สวยเลยอ่ะ อย่าแย่งกัน สวยเลย อย่าแย่งกัน <laughs> อย่าแย่งกันมันมีสามลูก
ใช่
งั้นเป็นเสร็จ
เออที่
เก็บอะไรทรง อ่ะ สี่ห้าตัวเอา
เนี่ยตรงช่างหมดเลย
อ่ะเนี่ยเนี่ยแหละ
เนี่ยที่ว่าตักตรงช่างหมดเลย
เนี่ยไม่ใช่หมดเลยนะ เออเฮ้ย ใครอยากได้มาเร็ว
โอ้
รีวิวยีนขาสั้น oversize ป้ายดอกไม้ค่ะพี่ กางเกงยีนขาสั้น oversize ป้ายดอกไม้ โอ้ในต็อกคนเยอะวันนี้ในต็อกคนเยอะมากเลย สวัสดีลูกค้าบ้านต็อกนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะเสื้อผ้ามือสองนะ
อืม โอ้ สวยมาก
ใครอยากได้กางเกงยีนขาสั้น oversize ใหญ่ล้วนๆ ใหญ่ทั้งลูกใหญ่ทุกตัว มาเลย โอ้โห พี่ขอคนขายไซส์ใหญ่นะ แบบสี่สิบบวกอะ่ะ สวยมากเลยตัวนี้ ลูกค้า ใครรับตัวรีวิวแจ้ง
เดี๋ยว
คาโก้ค่ะพี่ ยีนคาโก้ค่ะ อ่ะ ยีนคาโก้อีกแล้วค่ะตัวนี้ ยีนทรงช่างค่ะตัวนี้ ขอไซส์ใหญ่ค่ะ ขอไซส์ใหญ่แบบสี่สิบบวกค่ะ
ไม่รู้
ค้าไซส์มี ค้าไซส์ก็จะมีเป็นรวมชายหญิงค่ะ สามพันห้า โอ
ตรงช่างมันก็มีลงคาโก้อย่างนี้นะ
้ คาโก้
อืม
อุ้ย ทรงช่าง
อืม อ่าอ่า
สามพันเก้าครับรุ่นนี้ คอปกก็มีค่ะ คอปกก็มี สามพันเก้าครับผม โอเวอร์ ใหญ่ ใหญ่ล้วนนะ สี่สิบบวก สี่สิบบวกลบอ่ะ โอ้มันมียีนคาโก้อ่ะพี่ โคตรเท่เลย โห อย่างสวยอ่ะพี่ อย่างปังอ่ะแม่ อืม ใครไวใครได้นะพี่งานนี้คนตามเยอะ งานนี้คนตามเยอะ เดี๋ยวอ่านเม้นต์ในต็อกก่อนนะ มีลายฟอนต์ภาษาอังกฤษไหม คืออะไรอ่ะลูกค้า สเวตเตอร์หรอ หรืออะไรลายฟอนต์ภาษาอังกฤษ
เอาไปลุ้นเองพี่อยากเจออย่างนั้นต้องเอาไปลุ้นเองครับ
ไม่เขา
ราคาเท่าไหร่
เขาพิมพ์ว่าลายฟอนต์ภาษาอังกฤษแล้วเรารีวิวกางเกงยีนอยู่เราก็เลยงงว่า
ไม่อาจจะเขาอยากได้แบบปักฟอนต์ภาษาอังกฤษไงที่ตัว
เราไม่รู้ไง ว่ามันคืองานอะไร
ที่ตัวกางเกง
ใช่
หรือเปล่า
อาจจะไม่ได้หมายถึงกางเกงหรือเปล่า คาโก้กระสอบละสามพันเก้าค่ะพี่
เป็นทรงอย่างนี้เนาะ ปักฟอนต์เลย
กระสอบละสามพันเก้านะกระสอบนี้นะคะ
อืม
พี่งานแลนะ นี่คืองานแลงานตามหาเลยนะ
ต้องเอาไปลุ้น
หนูจะบอกก่อน ลูกค้ารอของหนูเยอะมาก หนูมีแค่สามลูก ใครจะเอาเอาเลย มีแค่สามลูก ตัวนี้คืองานแลงานตามหาเลยค่ะ แป๊บนึง
ไม่เลย
แลเลยพี่งานแรงานตามหาเลย แป๊บนึงเอาอ่านในต็อกก่อนนะแป๊บนึง กระสอบหนึ่งมีประมาณกี่ตัวประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวนับอีกทีนึงนะพี่เพิ่งไล่เพิ่งได้รีวิว เอลสามสิบสองไหมไม่มีอันนี้คือ oversize ไซส์ใหญ่ล้วนนะ เอวประมาณ สามสิบแปดสี่สิบสี่สิบบวกเลยลูกค้า เจนคอยมองเมนต์ให้หน่อยนะเพราะว่า โอ้ อย่างหล่อเลยครับ หล่อมากสองตัวนี้หล่อหล่อเลยแล้วใหม่กริบ ใครรับตัวรีวิวแจ้งนะดูดูดิ ยีนคาโก้พี่
อืม
สวยเลยอ่ะเนาะ <laughs> ใครไวใครได้นะตัวนี้งานตามหานะ ใครเห็นรีบเลยพี่มีสามมีสามลูก
เท่าไหร่ครับ
สามเก้า ห้าเท่ากันแหละ หืมอย่างหล่อเลยอ่ะพี่นี่ถ้าขายมีลูกค้านะเอาแล้วนี่ มีลูกค้าไซส์ใหญ่นี่เอาแล้วนี่ ออกทรงช่างอย่างเยอะอะครับลูกนี้ อ้าวพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แค่
ก็สองเอาของผม
แค่กำลังมาค่ะเดี๋ยวนะดวงนั่งก่อนก็ได้ค่ะ
บอกแล้วแหละ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ ยีนคาโก้ก็มีโอ้โหแล้วถูกกระสอบนี้ออกทรงช่างเยอะมากพี่กระสอบอื่นไม่รู้นะแต่กระสอบนี้ออกทรงช่างเยอะ
มีมีเป็น
โอ้โห
มีเรื่อง
พี่เจนเอาใช้พี่เจนแล้วใส่ได้ทั้งปีเลย
ใช่เบ๊
ใช่
<laughs>
ของผม
ใส่เบนซ์เลยนะ
ใช่ไอ้เบนซ์ทั้งนั้นอ่ะ
ใส่ได้ทั้งปี แรง โอ
เออ้
ย สภาพอย่างเลิศนะครับ ที่รีวิวเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนถามเยอะพี่
ไหว
รีวิวไม่พี่อันเนี้ยงานแลไม่ได้ส่งฟรีแล้วนะงานแล ราคา สามพันเก้าร้อย มันเป็น oversize นะใหญ่ล้วนนะสามสิบแปดขึ้นจนถึงสี่สิบแปด
ใช่ยังไม่ถึง
ห้าสิบได้นะ
ก็รู้อยู่อะไรก็รู้อยู่อะไร เอามีคนรับรีวิวอ่ะ
พี่เปิ้งแก้วสวัสดีค่ะ รับรีวิว
ใช่มีคนรับรีวิวแล้ว
อ๋อ เนี่ยลูกค้าเนี่ยเห็นไหม อยู่บ้านเขียวใช่ไหมอยู่บ้านฟ้าด้วยใช่ไหมเนี่ยลูกค้าที่รับรีวิวในต็อกเนี่ย น้องเฟื่องฟ้าเนี่ยอยู่ทุกบ้านเลยใช่ไหม
ไหน
มามา
ไม่ใช่เนี่ยคนเนี้ยรับไปแล้วเนี่ย
น้องเฟื่องฟ้ารับ อืมพี่เจ โอ้โห อืม
คอมเมนต์มาตอนไหน
ไม่รู้ พี่เดี๋ยวแป๊บนึงมันมีคนรับรีวิวมาสามคนหนูขอเช็คคิวก่อนว่าใครขึ้นก่อนนะหนูขอเช็คคิวก่อนพี่
สามคนเลยเหรอ
หนูขอเช็คคิวก่อนว่าใครขึ้นคนแรก แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าหนูมีสามกระสอบพอดีนะ ถ้าสามคนเนี้ยใครได้รีวิวที่เหลือก็เอาเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะ แป๊บนึงเดี๋ยวหนูลงไปเช็คว่าใครขึ้นใครขึ้นก่อน
แอปเปิลด้วย
อืมมีสามคิวอ่ะพี่ตอนเนี้ย ตอนนี้มีสามคิวอ่ะแป๊บหนึ่งในมันมีบ้านตอกด้วยอ่ะ ถามไปตั้งนานแล้วตัวทอมมี่ ลูกค้าลูกค้าถามมาขอชมทอมมี่ใช่ไหมพอดีว่า มันมีคนพิมพ์รับกระสอบรีวิวไปแล้วไง
เขา ยกกระสอบอ่ะเดี๋ยวพี่
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
เต็มเลย
ไปไหนแล้วไม่รู้ นี่ พอดีว่ามีคนพิมพ์รับรีวิวไปแล้วอ่ะพี่อ่ะเดี๋ยวหนูให้ชมอีกทีแต่ต้องไป ไอ้นี่นะเพราะว่าหนูขายไปแล้ว
เอาตัวเดียวเหรอพี่ผมทักหาผมเลย
<laughs> ที่บ้านก็มีใช่ไหม
เอาตัวเดียวเหรอพี่ ทักหาทักหาเบนเลย
หนูก็หนูก็เคยซื้อหนูซื้อไปที่บ้านตัวหนึ่งพี่แบบเนี้ยซื้อลูกค้า
เดี๋ยวผมเอาออกมาขายให้พี่
สวยมาก จริง
เดี๋ยวผม
เลิศฟัง
เดี๋ยวไม่ต้องเอาออกขาย
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันคนไหน แบบนี้มีรวมไซส์ไหมรวมไซส์ก็มีค่ะมีแต่แบบยกลูกขายยกลูกลูกค้า ขายยกลูกนะหนูไม่ได้ขายเป็นตัว พี่ใช่พี่คือว่าเนี่ยพี่ถามพี่ขอดูเพิ่มเติมใช่ไหมแต่มันมีคนที่พิมพ์คำว่ารับมาก่อน
โอ้ย
รับมาเนี่ยก็คือ
เอา
ก็คือหนูหนูจะต้องให้คนที่พิมพ์รับมานะคะ
เอา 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 แล้วจะมาทำทำไมอ่ะ
เฮ้ยลูก
คือเขาถามว่ามีอยู่ไหมคะ
ไม่รู้เนี่ยยืนเฉยๆก็มารังแกเลยอะ
คืออะไร
ฮะ
อยู่ก็ถามว่ามีอยู่ไหมคะคืออะไร
เอ้ย เอ้ย
มีอยู่ไหมไม่มีอะไรเอ่ยลูกค้ามีอะไรเอ่ย
มาลาย
บอกให้หนูเออบอกบอกบอกชื่อสินค้าด้วยนะคุณพี่นะ ถ้าอันเนี้ยหนูมีอยู่แค่สามกระสอบ แล้วมันมีคนพิมพ์รับรีวิวมาทั้งหมดสามคนเดี๋ยวหนูจะไปดูว่าใครพิมพ์ขึ้นมาคนแรกแป๊บนึงเดี๋ยวรอลงไลน์ก่อน เพราะว่ามันจะมีระบบแจ้งอยู่แล้ว ใครใครคิวแรกก็คือได้ได้กระสอบนี้แต่คิวที่สองคิวที่สามจะได้เป็นกระสอบใหม่ นะคะจะได้เป็นกระสอบใหม่นะ หนูเป็นอะไรคะเนี่ย แมวก็พอแมวลูก
我们จอ
นี่โอเวอร์ใหญ่ล้วนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูในบ้านตอกแป๊บหนึ่งลูกค้าในตอกเยอะมากเลยอะ ไปดูที่อื่นอยากเล่นด้วยละมั้งคืออะไรอะงง รีวิวรวมไซส์ให้ดูหน่อยค่ะ มีค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อหนูไม่ได้ขายตัวเดียว คุณพี่หนู หนูยกกระสอบเลย อันนี้คือหนูขายทั้งลูกเลยค่ะ หนู หนูไม่ได้ขายเป็นตัวคุณพี่จ๋า เป็นยกกระสอบนะ โกดังหนูจะขายยกกระสอบอย่างเดียวเลย
เขาบอกพี่เอาตัวไหนทักหาเบส
หนู หนู หนูไม่ได้แยกเป็นตัวเลยคุณพี่ต้องขออภัยด้วยนะ ก้อนละ สามพันเก้าร้อย ค่ะ เป็นงานยีนขาสั้น oversize นะคะ เอ่อ ใครอยากได้ก็ทัก ลิงก์หน้าโปรไฟล์มาบ้านเขียวเลยอะ กำลัง เรียงหัวผ้าให้อยู่นะ เป็นเอ่อที่โกดังนะคะ ลูกค้า ขายยกกระสอบอย่างเดียวนะ จะไม่ได้แยกขายเป็นตัวนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ใครอยากได้ใครอยากได้กระสอบอะไรทักมาได้เลยค่ะ ทักมาได้เลยทั้งบ้านทั้งบ้านฟ้าทั้งในต็อกเลยลูกค้า <coughs> แป๊บนึง เปิดให้ดูนะ
เย็น
นะคะเห็นมิ้นไหมเห็นครับ ลิซ่าไม่มีครับผมกางเกงทำงานขายาวอ่ากางเกงทำงานหมดลูกค้าแต่ว่ามีนะมี สี่พันเก้า ถ้าลูกค้าอยากดูรวมไซส์ทักลิงก์หน้าโปรไฟล์มาบ้านเขียวนะ อันนี้พอดีเป็นงาน oversize นะที่เปิดนะคะ เป็นสินค้ามาใหม่ลูกค้าเราก็เลยเปิดรีวิวนะ เพราะว่ารุ่นนี้ยังไม่เคยเปิด อันนี้น่าจะเป็นงานที่ได้นะคะ อันนี้ที่ยังไม่ติดกล้องเลย <laughs> น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง นี่นะคะ งานประมาณนี้ แต่ว่ามีแค่สามก้อนนะพี่ ถ้าใครรอก็จะได้ล็อตใหม่นะ อันนี้น่าจะ รับแล้ว ขายยกกระสอบอย่างเดียวเลยลูกค้า ไม่ได้ขายเป็นตัวเลยอะ ที่เห็นเนี่ยคือขายขายยกกระสอบนะ ได้ทุกตัวเลยนะคะ
โอ้โห
สามพันเก้าร้อย คือได้หมดทั้งลูกเลยนะ
มีคาโก้ขาสั้นเกรดบีไหมครับ
คาโก้ขาสั้นเกรด บี มีค่ะ สามพันเก้าร้อย ค่ะ นี่ ลูกค้าดูนะที่โกดังเป็นกระสอบนะคะนี่ขายยกกระสอบนะ ไม่ได้ขายแยกเป็นตัวนะคะอันนี้คือทำรีวิวเปิดกระสอบอยู่นะคะ เนี่ยอันนี้คือออเดอร์ที่ขายก็คือเป็นกระสอบเลยนะคะแพ็คเป็นกระสอบกระสอบไปเลยเอานะ เป็นสินค้าก็จะเป็นกระสอบทั้งหมดเลยนะคะ โกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสองค่ะสั่งได้ทั่วประเทศนะคะมีส่งออนไลน์นะคะลูกค้ามารับเองก็ได้หรือจะให้ส่งก็ได้ ส่วนรุ่นนี้ที่รีวิวอยู่คือ สามพันเก้าร้อย บาทเป็นกางเกงยีนขาสั้น oversize ค่ะ ใครเป็นลูกค้าใหม่ฝากกดติดตามด้วยลูกค้าแต่ว่าตัวนี้ขายแล้วนะกระสอบที่เราทำรีวิวอยู่ตอนนี้คือคือมีคนรับไปแล้วเพราะฉะนั้นใครสั่งก็เป็นจะได้เป็นกระสอบใหม่นะคะ ชุดนอน ยู เอส มี ห้าพันเก้าร้อย ค่ะเป็นแบบรวมนะ ชุดนอน ยู เอส แบบรวมนะคะ ห้าพันเก้าร้อย นะคะมาเป็นถือให้หน่อย งานทหารตอนนี้มี สี่พันเก้าร้อย ค่ะ มิกวินเทอร์ไม่มีค่ะพี่อันนี้เดี๋ยวกำลังนับจำนวนตัวให้
ไหน
กี่ตัวนะ เจ็ดสิบห้า กระสอบรีวิวนับได้เจ็ดสิบห้าตัวค่ะลูกค้าอ่ะใครสนใจแคปหน้าจอเลย